และเพื่อนกระดิ่ง หนทางเดียว
แขกพิเศษในวันนี้ครับสิรินทรานิยากร
คนใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยมองข้าม ข้ามแค่โค้งคอถึงน้ำคุณ มาตั้งแต่บุญ สยาม รอยยิ้มพระอามที่ท่าน ต่าง ชื่อลืองาม สยามไม่แต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้แพ้ คนไทยใจซื่อ ไม่ถือแต่บอก แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าของเจ้าฟ้า ผู้ทรง ปิย ลาบุญ ถ้าท่านเคารพ สุโขทัย ยังอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ่งเสมอ
สวยของแท้ น้องเดียสู้ไหม โอ้น้องเดียสู้ไม่ได้ครับ
พี่น้องครับปรบมือดังๆให้กับสิรินทรานิยากร นักร้องขวัญใจประชาชน ขอบคุณพี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่กำลังติดตามชม การถ่ายทอดสดผ่านบลูสกายผ่านทีนิวพี่น้องที่นี่ช่วยโบกธงต้อนรับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศด้วยครับ โบกธงให้กับพี่น้องทั้งประเทศ
อยู่ด้วยกันครับเวทีวันนี้เข้มข้นครับ เดี๋ยวท่านจะได้พบกับนายกอภิสิทธิ์นะครับท่านจะได้พบกับสุเทพเทือกสุบรรณและนายกชวนหลีกภัยมาแน่นอน
พี่น้องที่เคารพ สู้ไม่สู้ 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 พบนักสู้ประชาชนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
พี่น้องเสรีชนที่รักความถูกต้องทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่น้องชาวลาดพร้าว พี่น้องจากพื้นที่ใกล้เคียง และพี่น้องประชาชนที่มาร่วมฟังเวทีผ่าความจริง ในเย็นวันนี้ เห็นใจจริงๆครับ เพราะว่าเดินทางมาที่นี่ การจราจรก็ติดขัดพอสมควร และในช่วงก่อนหน้านี้ ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่พี่น้องประชาชนก็กรุณาปักหลักอยู่ร่วมกับเราผ่าความจริงกันต่อไป ผมเสียดายว่า ผมเดินทางมาไม่ทันไอ้พวกที่มาอยู่ข้างหน้ามันกลับไปก่อนครับ มันเป็นโรคกลัวความจริง กลับไปก่อนผมเลยยังไม่มีโอกาสพูดเพื่อเขาฟังแล้วจะได้มีตาสว่างมองเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วกำลังถูกหลอกถูกกดขี่จากคนชั่ว ถ้ายังได้ยินอยู่กลับมาฟัง จะได้รู้ว่าเศษเงินคนชั่วมันไม่คุ้มกับอนาคตลูกหลานที่เสียไป พี่น้องที่เคารพครับ เราได้เดินทาง ร่วมกันต่อสู้ ทำเวทีผ่าความจริงนับถึงวันนี้ เป็นเวลาเกือบจะ1 ปี หรือปี